คลายเบาๆ ลูกมา เออ ตรงเนี้ยเขาจะสบาย เอาใต้กดแล้วก็ไล่ไล่ไปเบาๆ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็นวดก่อนนวดตรงเนี้ย พี่ถอดได้ไหมเนี่ย พี่เป็นนุ่งผ้าถุงได้ไหมหรือผ้าเช็ดตัวดีไหม ไป เพราะว่าเส้นต้องลาก หิวน้ำแล้วเรามีแก้วกินน้ำไหม
กำลังจะบอกอยู่ว่า
แก้วแนะนำ
ค่อยๆ
เอาถอดเลย ไม่ต้องให้มันขวางแล้วจะงัดแล้ว เราไล่ตรงนั้นแล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยเราก็ลูบ มันจะเขาจะสบายตอนเนี้ย ลูบเบาๆ ลูบเบาๆ แล้วก็เนี่ย เบาๆไม่ต้องหนักมาก เขาจะสบาย หลังจากที่เรานวดอะไรเสร็จนะ ตรงนี้ก็ใช้ออยล์เลย รูดมาเบาๆเนี่ยดูเนี่ยติดหมดแล้ว สบายไหมเจ๊เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเจ็บเลย เนี่ยมันติดมันก็เจ็บใช่ไหม เนี่ยสมมติสะบักคนมันจมเราก็รีดไว้ รีด เสร็จแล้วก็ ถ้าเขามาได้นะ ถ้าแขนมาได้เราก็เอามา เราก็ไล่มาเลย ไล่มากดไล่มากดไล่มา ตรงนี้ก็ใช้นิ้วเนี่ย อันนี้แก้แก้สะบักจม เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็ เอาลงเบาๆก่อน เสร็จแล้วก็เนี่ยอุ้งมือลูดไปนิ้วมั่งอุ้งมือมั่ง เสร็จแล้วตรงเนี้ยเขาจะสบาย เนี่ย เราก็คลายเบาๆไปถ้าเขาไม่เป็นอะไรก็คลายเบาๆนี่ขอให้ได้คลายนี่เนี่ย
อันนี้จับตรงไหนสะดุดทุกที่ใช่ไหม
ใช่ จับตรงไหนถูกหมดแหละยายหมอน่ะ เสร็จแล้วเราก็ไล่เส้นเลยลูกเนี่ยไล่ไปเบาๆแล้วแต่เขาชอบหนักชอบเบาแล้วเราก็ลูดเลย เราไม่ต้องไปนวดเหมือนคนอื่น เราก็ออยเราทาน้ อยๆเราก็ลูดพอเราลูดได้นี่ ลูดไปลูดไปตรงเนี้ยสำคัญเขาจะสบายเนี่ยหมุนไปเนี่ยมันช่วงข้อต่อกระดูก เสร็จแล้วก็ ทำไปนี่จับอย่างนี้ แล้วก็ มามา ปึ๊บเบาๆปึ๊บไม่ต้องขึ้นมาก็ได้เออ เสร็จแล้วปึ๊บ เอาแขนโน้นมาเจ๊ หนึ่งสอง ปึ๊บถ้าเอาขึ้นได้เราเอาขึ้นเลยสบายไหม ปึ๊บนี่
เอ้ยมีภาพโป๊เว้ย
คลิปโ
เอ้ย
อึ๊บเอาตะแคงข้างนี้รอไปเยี่ยวก่อน
ภาพโป๊เว้ย
เบรก